ราพันเซลมาไทย เมื่อเทศกาลยี่เป็งกลายเป็นฉากดิสนีย์ของจริง นี่คืออีกหนึ่งช่วงเวลาที่ทำให้ทั่วโลกตกหลุมรักประเทศไทยอีกครั้งค่ะ เทศกาลยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ งานลอยโคมสุดโรแมนติก ที่เต็มไปด้วยแสงไฟบนท้องฟ้า เหมือนหลุดออกมาจากโลกในนิทาน และคลิปนี้กลายเป็นไวรัลในหมู่แฟนดิสนีย์ทั่วโลกค่ะ เพราะสาวต่างชาติคนนี้ผู้ใช้ TikTok ชื่อ Fetch หก ได้แต่งคอสเพลย์เป็นราพันเซลจากแอนิเมชัน Tangled ของดิสนีย์พร้อมฉากสุดคลาสสิกในเรื่อง ตอนราพันเซลล่องเรือและมองดูโคมลอยลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า แต่คราวนี้เธอไม่ได้อยู่ในโลกของการ์ตูน เพราะราพันเซลมาอยู่ที่ประเทศไทยจริง ๆ แล้วค่ะ แสงโคมลอยของงานยี่เป็ง กลายเป็นฉากหลังที่สวยจนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มัน Tangled เวอร์ชั่นชีวิตจริง เธอโพสต์แคปชั่นว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ได้คอสเพลย์เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะ ให้คะแนนราพันเซลของฉันจากหนึ่งถึงสิบ กันหน่อย และแน่นอนชาวเน็ตให้เต็ม สิบ ไม่หักค่ะ หลายคนบอกว่าเหมือนราพันเซลมีชีวิตจริง บางคนถึงกับอยากบินมาเชียงใหม่ เพื่อสัมผัสอากาศแบบนี้ด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าความงดงามของวัฒนธรรมไทย ได้กลายเป็นฉากในเทพนิยายของใครอีกหลายคนเลยค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีความคิดเห็นต่อคลิปนี้กัน
คุณเลโอ ได้กล่าวว่า นี่คืองานลอยโคมของประเทศไทยใช่ไหม คุณ Mystic Existent ได้กล่าวว่า เธอสวยมาก ฉันเพิ่งคลั่งไคล้ลาปันเซลเมื่ออาทิตย์ก่อนเอง ดูหนังไปสามภาคแล้ว กำลังดูซีรีส์อยู่ตอนนี้ มันสุดยอดมาก ดีใจที่เธอคอสเพลย์เป็นลาปันเซลพอดีเลย เหมือนเธออ่านใจฉันได้เลย คุณ สยามบิชห้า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 ได้กล่าวว่า ขอบคุณที่มาเยือนกัมพูชานะ คุณอาร์ชไทน์ได้กล่าวว่า perfect มาก ฉันเป็นแฟนคลับจากฟิลิปปินส์เลยนะ คุณ โจนาธาน อิซิโดร พี เค เอ ลัก ได้กล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอคอสเพลย์เจ้าหญิงราปันเซลได้งดงามขนาดนี้ ให้เต็มหนึ่งแสนคะแนนจาก สิบ เลย คุณ บิลลี่ ได้กล่าวว่า oh my god ฉันชอบมากเลย สวยสุดๆ คุณ ฮารูเร ได้กล่าวว่า ที่นี่ที่ไหนสวยขนาดนี้ได้ยังไง คุณ นาธานฮินเลียด ได้กล่าวว่า ดูเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์จริง ๆ เลย คุณ เค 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 นิน ได้กล่าวว่า สุดยอดมาก ฉันอยากเห็นราปันเซลในงานนี้มานานแล้ว เธอทำได้ดีมากเลย คุณ เรเวนอาลาบัสเตอร์ ได้กล่าวว่า คุณบอกให้ให้คะแนนอย่างตรงไปตรงมา ก่อนอื่นขอบอกเลยว่า คุณสวยมาก แต่ถ้าตรงๆผมให้ แปด หรือ เก้า จาก สิบ ครับ คุณ เปเปตู ได้กล่าวว่า อยากเห็นปฏิกิริยาของคนรอบๆตอนนั้นจังเลย คุณ ปรินซ์มูคันซา ได้กล่าวว่า เธอทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำดีๆ จากตอนดูหนังเรื่องนี้อีกครั้ง คุณ คุโรมิ ได้กล่าวว่า ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง คุณ อาเวลีน โมรูเอต ได้กล่าวว่า ฉันเห็นคลิปนี้แล้วหัวใจเต้นแรงมาก มันไม่ได้แค่สวย แต่มีความรู้สึกบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เหมือนความฝันในวัยเด็กของฉันได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณ เรนจิโร ไคเอ็น ได้กล่าวว่า โคมลอยนับพันกับราปันเซลหนึ่งเดียว ความลงตัวแบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยเลยครับ มันสวยจนแทบลืมหายใจ เหมือนโลกหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง คุณ ไลเซนเดอร์ โวนาด ได้กล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าคุณตั้งใจแค่คอสเพลย์หรืออยากสื่อสารบางอย่างผ่านสายตา แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ความจริงใจและความอ่อนโยนในทุกวินาทีของคลิปนี้ คุณ อาริโนวา เซลเลีย ได้กล่าวว่า คุณทำให้ฉันเชื่อในคำว่า แสงแห่งความฝันอีกครั้ง ราปันเซลของดิสนีย์ยังทำให้ฉันขนลุกไม่เท่าคุณที่ยืนอยู่ใต้โคมไฟจริงๆเลยค่ะ คุณ เคโอ ดราวอน ได้กล่าวว่า โคมลอยไม่ใช่แค่แสงที่สวยงาม แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปล่อยใจ และคุณคือส่วนหนึ่งของเวทมนต์นั้น มันทั้งศักดิ์สิทธิ์และโรแมนติกในเวลาเดียวกัน
คุณมิยุน่าเรได้กล่าวว่า เธอดูไม่ใช่คนที่คอสเพลย์แต่เหมือนคนที่เป็นราพันเซลอยู่แล้ว ทุกการเคลื่อนไหวมันอ่อนโยนมาก เหมือนแสงไฟกำลังเต้นไปพร้อมกับเธอเลย คุณดาเรียสเฟนโกได้กล่าวว่า ผมไม่เคยเห็นคอสเพลย์ไหนที่ผสมวัฒนธรรมกับจิตวิญญาณได้ลงตัวขนาดนี้ แสงไฟของยี่เป็งกับสีทองของชุดเธอ มันคือบทกวีที่มีชีวิตจริง ๆ ครับ คุณไนราอิชานีได้กล่าวว่า ฉันดูคลิปนี้ตอนกลางคืน แล้วรู้สึกเหมือนหัวใจอบอุ่นขึ้นเฉยๆ ราพันเซลของเธอสวยมาก แต่สิ่งที่งดงามกว่า คือความสงบที่มันส่งออกมา คุณอาราริกซอนเน่ได้กล่าวว่า ผมไม่รู้จักเทศกาลนี้มาก่อน แต่ตอนเห็นคลิปนี้ ผมอยากไปยี่เป็งให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยครับ มันทั้งศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์สะกดอย่างบอกไม่ถูก คุณเซรินจัวได้กล่าวว่า ราพันเซลในท้องฟ้าเต็มไปด้วยโคมลอย มันคือความฝันที่กลายเป็นจริง เธอเหมือนตัวละครที่เดินออกมาจากหนัง แต่กลับมีหัวใจจริงๆ คุณวาเรกลิสโกได้กล่าวว่า เธอไม่ใช่แค่คอสเพลย์แต่เหมือนคนที่เข้าใจจิตวิญญาณของตัวละครนั้นจริงๆ แววตาของเธอมันพูดทุกอย่างได้มากกว่าคำพูดเลยครับ คุณเอโลวินเทรวาได้กล่าวว่า ฉันชอบตอนที่โคมลอยลอยขึ้นไปพร้อมเธอเงยหน้ามอง มันเหมือนฉากที่ราพันเซลพบแสงของตัวเองอีกครั้ง มันสวยจนฉันเผลอยิ้มทั้งน้ำตาเลยค่ะ คุณจอริมอาเตอุสได้กล่าวว่า ผมเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ตรงนั้น กลางคืนที่เงียบ แสงโคมลอยส่องฟ้า และหญิงสาวในชุดทองยืนยิ้มอยู่ตรงกลาง มันคือศิลปะที่มีชีวิต คุณไลยาน่านัวได้กล่าวว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ฉันจะจำคลิปนี้แน่ๆ มันทำให้เห็นว่าความงามไม่ได้อยู่แค่ในหนัง แต่เกิดขึ้นได้จริง เมื่อหัวใจของคนเราเชื่อในแสงนั้น คุณเรนโวมิรักได้กล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวไหม แต่คุณทำให้โลกทั้งใบดูอ่อนโยนขึ้นนิดหนึ่งด้วยรอยยิ้มกับแสงของโคมที่ลอยขึ้นไป มันคือความสงบที่ผมอยากเก็บไว้ตลอดไป บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่เทศกาลอาจกลายเป็นความฝันของใครบางคนได้จริง ๆ สำหรับคนไทย งานยี่เป็งคือคืนแห่งศรัทธา แต่สำหรับเธอมันคือคืนที่ได้เป็นเจ้าหญิงในเทพนิยาย ภาพนั้นไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มันเต็มไปด้วยความหมายของการปล่อย การปล่อยความกังวล ปล่อยอดีต และปล่อยใจให้ลอยไปกับแสงแห่งความหวัง ยี่เป็งอาจเป็นเพียงคืนเดียวของปี แต่เวทมนต์จากแสงโคมเหล่านี้ ยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่ได้เห็น ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน แสงเล็กๆ ที่คุณจุดขึ้นในคืนนี้ ก็อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนบนโลกใบนี้ เพราะสุดท้าย แสงทุกดวงเมื่อรวมกัน ก็จะกลายเป็นท้องฟ้าที่งดงาม เหมือนหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป เรื่องราวที่ทำให้โลกทั้งใบ หลงรักประเทศไทยอีกครั้งค่ะ